สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ วันนี้พามาดูทีมงาน พรเจริญครับ ทีมงานพรเจริญกับเจ้า COBELCO Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับ กำลัง ตักดินอยู่ที่ บ้านสำโรงครับ หน้าวัดสำโรงเลยครับ ทีมงานนี้สุดจัดเลยครับโอ้โห ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ ลีลาใช้ได้ครับ อ้าวในระหว่างที่มาดูแมคโครครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดู ดำของอูสงวนศักดิ์ครับ นี่ อีซูซุโรบคอป แหมกระบะลายนี้นี่ หาดูยากเหมือนกันนะครับ ทีมงานพรเจริญ ซุปเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม ครับ เรียกว่า รถขุดใหม่ ไปเลยไปเลย มาดูครับดูงานนี่ โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี มามามา คันนี้สุดจัดเลยครับ รู้สึกว่าจะมีสติ๊กเกอร์เสี่ยนุ้ยด้วยนะเนี่ย <laughs> นี่ครับ โอ้ยังอยู่เว้ย ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงาน พรเจริญด้วยครับ ทีมงานพรเจริญ เรียกว่า ลุยงานกันตั้งแต่ฤดูการเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว โครงการ ขยายถนนสี่เลนครับ เมื่อกี้หัวหน้าผู้รับเหมามาบอกว่าขุดลึกไปหน่อยเอาบางๆหน่อยเอ้ย ขุดลึกไปหน่อย ก็เลยต้อง แก้ไขใหม่ เอาหน้าดินประมาณห้าสิบเซนได้ครับ เดิมๆนี่มันน่าจะประมาณเกือบจะถึงเมตรนะครับ นี่ครับ เครื่องนี่เงียบเลยครับ เอามาฝากเพื่อนๆได้ดูได้ชมกันครับ COBELCO Super เอ็กซ์ เอ็ม นี่ roller กี่ตัวนี่ อ๋อ roller เจ็ด carrier สอง เอามาเอามาฝากเพื่อนๆครับทีมงาน พรเจริญ กับเจ้า COBELCO SK หนึ่งร้อยสี่สิบ Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับตัวนี้ เป็นตัวล่าสุด ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น รุ่นเจ้าโลกครับ รุ่นยอดฮิตยอดนิยมครับ ยอดขายอันดับหนึ่งกันนะครับ COBELCO หลังคานี่ เสริมราวเลสสวยงามครับ ป้องกัน ต้นไม้ล้มทับนะครับ เรียกว่าระบบ safety พอสมควรเหมือนกันนะครับตัวนี้ นี่ครับ บุ้งกีก็อยู่น่าจะประมาณ เอ่อ ศูนย์จุดเจ็ด นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณนั้น ศูนย์จุดเจ็ด ประมาณนี้แหละ ไม่ทีมงานนี้มีแต่ดำสวยๆครับ หลายคันครับถนนเส้นนี้ ขอบคุณไปยัง เท่าแก่เจ้าของรถด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณไปยังทีมงาน พรเจริญด้วยครับนะที่ เอ่อให้เราได้ถ่ายทำ ทีมงานนี้ครับ อย่าลืมครับฝากกดติดตามที่ช่อง YouTube ผมเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ด้วยครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานรถดำสวยๆ รถดำอีสานใต้ รถดำเมืองบุรีรัมย์ด้วยครับ ขอบคุณและขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ